ทำไมผู้ชายฝั่งเอเชียถึงเล็กทำไมผู้ชายฝั่งทวีปยุโรปถึงใหญ่
เป็นเรื่องขนาดนะคะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจ ทีนี้ อะไรเล็กอะไรใหญ่นะคะ
นิ้วเหรอ
ส่วนแอฟริกาจะใหญ่สุด
เออใช่
ผู้ชายไทยแซ่บกว่าเกาหลีเกาหลีก็จะอยู่ท้ายสุด
นิดนึง แซ่บกว่า
ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของพันธุกรรมนึกออกไหมดูอย่างความสูงสิ ความสูงโดยเฉลี่ยของผู้ชายตะวันตกจะสูงกว่าของคนไทยหรือว่าคนเอเชียไหม ก็สูงกว่า ซึ่งมันก็จะส่งผลต่อส่วนอื่นของร่างกายด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องของพันธุกรรม แต่ถามว่ามันเป็นตายตัวเลยไหมว่า สมมติต้องฟันธงเลยว่าถ้าเกิดว่าฉันเป็นคนไทย ถ้าไปเจอคนอเมริกา คนไทยต้องตัวเล็กกว่าคนอเมริกา คำตอบคือไม่จำเป็น แล้วก็เห็นว่าอย่างคนไทยบางคนเนี่ยก็ตัวสูงใหญ่เหมือนผู้ชายฝั่งยุโรปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมาจากพันธุกรรมของเราค่ะ มันก็เลยทำให้คนฝั่งเอเชียเนี่ยค่อนข้างโครงเนี่ยหรือว่าความสูงก็จะตัวเล็กกว่าอวัยวะอย่างอื่นมันก็เลยอาจจะเล็กกว่าไปด้วยนะคะ